สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ มาดูนะคะในคลิปอันนี้นะคะอันนี้คือย้อนหลังให้นะคะเพราะว่าในไลน์อาทิตย์นี้ครูไม่สามารถเข้าได้นะคะมาดูกันนะคะยืนงงในดงไพรนะคะเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถามว่าถ้าพบเห็นปัญหาในการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนนักเรียนมีวิธีแก้อย่างไรบ้าง ถ้านักเรียนแก้ไม่ได้นักเรียนควรบอกใครคะลองคิดซิ มาดูนะคะวิธีตรวจสอบเบื้องต้นนะคะเมื่อเปิดคอมแล้วคอมพิวเตอร์ไม่ทำงาน ตรวจสอบแล้ว ปลั๊กไม่ได้เสียบหรือว่าเสียบแต่ปลั๊กมันอาจจะหลวมนะคะมีนะคะในห้องคอม นักเรียนมีเป็นบางเครื่องนะคะแต่ก็ไม่ทุกเครื่องนะคะ หรือว่าตรวจสอบสวิตช์ไฟปิดปิด อันนี้ในห้องคอมก็ไม่มีเหมือนกันนะคะสวิตช์เปิดปิดนะคะ มีแบบเสียบเลยตรวจสอบสัญลักษณ์แบตเตอรี่ที่กำลังชาร์จอยู่ อันนี้ก็ในห้องคอมก็ไม่มีนะคะ แต่อันนี้จะมีในพวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะแล้วก็มีตรวจสอบสายต่อพ่วงต่างๆนะคะอันนี้สายที่วงตรงนี้นะคะนักเรียน คือ สายของคอมพิวเตอร์ที่เสียบกับไฟนะคะ สมาร์ทโฟนนักเรียนรู้จักสมาร์ทโฟนไหมสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะมาดูประโยชน์แล้วก็โทษของสมาร์ทโฟนกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ มาดูประโยชน์ของสมาร์ทโฟนนะสามารถใช้สื่อสารได้สะดวกก็คือโทรเข้าโทรออกนั่นเองนะคะสามารถศึกษาหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต ก็คือ search Google นะคะโดยที่เราไม่ต้อง เปิดคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แล้วก็ใช้บันทึกข้อมูลเติมความจำใช้เพื่อความบันเทิงนะคะ โทษของสมาร์ทโฟนมีอะไรบ้างนะคะการเล่นเป็นเวลานานจะทำให้ปวดตานะคะแล้วก็สายตา สั้นหรือสายตาเสียนะคะ การเล่นจนดึกจะทำให้ตื่นสาย นี่ใครเป็นมั่ง ครูว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะเป็นนะคะนี่ทำให้เพื่อนน้อยลงเนื่องจากจดจ่อแต่หน้าจอสมาร์ทโฟนก็เพราะว่าเราเล่นแต่สมาร์ทโฟนนั่นเองไม่ได้คุยสื่อสารกับเพื่อนเลยนะคะ มาดูนะคะพฤติกรรมเสี่ยงขณะใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ถ้าเราใช้สมาร์ทโฟนนะคะอยู่นะคะ มาเป็นเวลาเป็นยังไงบ้างคะมาดูกันนะคะคุยต่อเนื่องเป็นเวลานานๆใช้สมาร์ทขอโทษนะคะ ใช้ขณะชาร์จแบตเตอรี่ ใช้ขณะขึ้นลงรถโดยสารอันนี้ตกบันไดตกรถได้แน่นอนนะคะ ใช้ขณะฝนตกฟ้าร้องเราอาจจะทำ ฟ้าร้องได้นะคะอันนี้นักเรียนฟ้าผ่านั่นเอง ถ้าฝนตกเราควรจะปิดนะคะ ถ้าเราอยู่กลางแจ้งค่ะ ใช้ขณะเดินข้ามถนน ไม่ก้มหน้าก้มตานะคะ ใครก้มหน้าก้มตารถชนแน่นอนนะคะ ใช้ขณะอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูง ตัวนี้นะคะ นักเรียนมันจะมีคลื่นที่แบบ เชื่อมกันนะคะ สามารถทำให้ไฟช็อตหรือว่าระเบิดได้เลยนะคะ ใช้ทำไมคะ ใช้ขณะอยู่โรงพยาบาล ใช้ขณะขึ้นเครื่องบิน อันนี้เราควรตั้ง โหมดเครื่องบินไว้นะคะ สาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่หมดไวนะคะ มาดูกันค่ะ มีอะไรบ้าง การเปิดสัญญาณบลูทูธตลอดเวลา การปิด ขอโทษค่ะ การเปิดสัญญาณ GPS นะคะ ระบุพิกัด การเปิด Wi-Fi หรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เป็น 3G 4G 5G นั่นเองนะคะ เมื่อเราไม่ใช้เราก็ปิดนะคะ จะได้ไม่เป็นการกินแบตนะคะ ต่อไปนะคะ ใช้ wallpaper นะคะ ก็คือ wallpaper ที่ก็คือหน้าจอนะคะ ใครที่ใช้หน้าจอที่แบบเคลื่อนไหวกระดุกกระดิกมี ปลาว่ายอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือการกินแบตเตอรี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้แสงสว่างของหน้าจอมากเกินไปนะคะ การใช้วิดเจ็ตนะคะนี้ มาดูนะคะ การชาร์จแบตเตอรี่ที่ถูกต้อง นะคะ นักเรียน ช่วงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะใช้สมาร์ทโฟนบ่อย นักเรียนก็ เก็บข้อมูลแล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะควรชาร์จแบตเตอรี่ในขณะที่แบตไม่ต่ำกว่า 30% นะคะ ห้ามใช้สมาร์ทโฟนจนแบตหมดจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะคะ หลีกเลี่ยงโทร หรือ เล่นขณะชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ควรเลือกสายชาร์จและอะแดปเตอร์นะคะ ที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็ควรเสียบที่ชาร์จกับปลั๊กไฟก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเสียบโทรศัพท์ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ รอบทีนี้ทำแค่2หน้านะคะ มาดูกันนะคะ หน้าที่6เลยนะคะ ที่คุณครูให้บางห้องที่ทำไว้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถูกหรือเปล่า เขาบอกว่า ในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งนะคะ มีโดนัทวางอยู่บนโต๊ะ 20 ชิ้น มีเด็ก 6 คนประกอบด้วย A B C D E และ F นี่คือเด็กทั้งหมด 6 คนนะคะ เดินเข้าไปหยิบโดนัทคนละ1ครั้ง โดยทั้ง 6 ได้บอกจำนวนโดนัทที่เหลือหลังจากที่ แต่ละคนหยิบไปแล้วนะคะ ดังตารางนะคะ นักเรียนดูนะคะ จำนวนโดนัทที่หยิบนะคะ A ก็คือ 2 ชิ้น B 4 ชิ้นนะคะ C นี่เขาไม่ได้นับนะคะ แล้วก็ D 3 ชิ้น E 3 ชิ้น แล้วก็ F 2 ชิ้นนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็น ส่วนจำนวนโดนัทที่เหลือนะคะ ข้างล่างของ A นะคะ คือ 18 B เขาก็ลืมดูเหมือนกันนะคะ แล้วก็ C ก็คือ 1 ชิ้น D 15 ชิ้น E 8 ชิ้น F 6 ชิ้นนะคะ มาดูนะคะว่าใครเป็นคนที่ 1 คนที่ 1 คือ A นะคะ คนที่ 2 คือ D คนที่ 3 คือ B คนที่ 4 คือ E คนที่ 5 คือ F แล้วก็คนที่ 6 คือ C นะคะมาดูตรง C นะคะว่าเขาหยิบโดนัทไปกี่ชิ้น ทั้งหมด 5 ชิ้นนักเรียนเห็นไหมคะ เลข 5 แดงๆนะคะ แล้ว B ล่ะจำนวนโดนัทที่เหลือคือเท่าไหร่ 11 นะคะ มาดูคำถามข้อที่ 1 สุดท้ายมีโดนัทเหลือบนโต๊ะกี่ชิ้น 1 ชิ้นนะคะ ข้อ 2 นะคะ C หยิบโดนัทไปกี่ชิ้น C ดูซิ5 ชิ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมาดูหน้าที่ 7 นะคะ มาดูโจทย์เขาบอกว่าให้บอกลำดับของเด็กทั้ง 6 คนที่เข้าไปหยิบโดนัทดังนี้นะคะ 1 เมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้ว ใครคะ A 2 D 3 B C E 5 F 6 C นะคะ ใครที่ไม่ทันก็เปิดย้อนหลังดูได้นะคะ ที่นี่ทำ2หน้านะคะนักเรียน ขอบคุณค่ะ